สวัสดีค่ะพี่น้อง กับบ่พ้อกับช่องยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2565 ยายผึ้งก็จะพามาเลาะเบิงราคางัว อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง พิกัดก็ตั้งอยู่บ้านดงสว่าง ทางเข้าบ้านคำอุดม ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่ตี 5ไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัวมาซื้อไปเลี้ยง หรือว่ามาเลาะเล่นมาเลาะเบิ่งราคาเนาะค่ะ ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งช่องยายผึ้งใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นำในเด้อค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลายายผึ้งลงคลิปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งราคางัวกันเลยนะคะ ว่าช่วงนี้ ราคางัวขึ้นหรือลงค่ะ แม่นี่ฮ้องเท่าใดคะนี่
ฮ้อง 54,000 ครับ
54,000
ครับผม
ให้ลูกมาประมาณจักโตละค่ะนี่
ประมาณสามตัวครับ
ประมาณสามโต สูงเท่าไหร่นี่ค่ะแม่นี่
สูงมันสิ 145 บวกอยู่ครับ
145 บวกเด้อค่ะ ท้องไหมล่ะบ่คะนี่
ยังบ่ทันครบรอบผมอยู่ครับ
ผสมไปแล้วบ่ แต่บ่ทันผ่านรอบ
โต
ผสมโตไปแล้วเด้อค่ะบ่ทันผ่านรอบ
โอ้ ลงเฟซพอดีแล้วท่าน
หางยาวดีขนาดเครื่องดำค่ะตัวนี้ 50,000 เท่าไหร่ก่อน
54,000 ครับ
54,000 สูงยาวใหญ่ขนาดค่ะ นุ่มสีเต่า บ่มีตำหนิบ่ค่ะนี่
บ่ครับ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ
บ่มีครับ มีสวง
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะค่ะสวง
สวงเพิ่น
สวงเป็นหยัง
ดู
เขาเอิ้นตำหนิมันซะบ่
บ่ฮู้คือกัน
อุ้ย มันจ่อยมั้ง
ขาใหม่ จ่อยชื่อมาจาก
พ่อขาใหม่ว่าซั่น ขอเบอร์โทรไว้นำนะคะ
088
088
083
083
3204
3204
พอลอล่า
ขอลอหลาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดนี่ค่ะ
49,500.
49,500 แม่ให้ลูกมาจักโตละค่ะนี่
ประมาณสามนี่ล่ะ
ประมาณสามโตเด้อค่ะ สูงประมาณ140ได้ค่ะนี่ เครื่องดำ หางลามดีขนาดค่ะ หางยาวๆเบิ่งค่ะ ลูกตัวผู้เด้อค่ะ
49,500
ลูกไผ่นี่ตัวนี้นี่
หนูบ่ฮู้หนูซื้อมาค่ะ
หนูบ่หูหนูซื้อมาค่ะนะเท่าไดก็ค่ะนี่
49,500
49,500ลดได้หลายบ่นี่
ลดได้นิดๆหน่อยๆนั่นล่ะลดหลายบ่ได้
ลด ได้นิดๆหน่อยๆค่ะเพนนำมาต่อรองเอาไปอยากได้มีมาคมเดียวเนี่ยบ่ค่ะ
นั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งเนี่ยมาสี่ตัว
ต้นนี้แม่นบ่ไกลๆ
บ่แม่นคุณแม่นแต่อีใหญ่กับอีแดง
ไปเบิ่งต้นนั้นต่อเลยเด้อค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดคะนี่แม่นี่
แม่นี่บ่
แม่น
43,500
43,500ท้องนี่ยังนี่
สมได้2 เดือนกว่าแล้วล่ะ
ผสมยังมากค่ะ
ผสมโตครับ
ผสมโต เครื่องดำสูงประมาณ138ได้ค่ะ 43,500
ครับ
ภาพนี่ถือกี่บ่นุ้เอาถือกี่บ่ 43,500ค่ะมีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่ บ่มีเด้อค่ะ
ตัวนี้39,500
39,500แม่สาว
ครับแม่สาว
แม่สาวจักปีนี่ค่ะ
บ้าน2 ปี
ประมาณ2 ปีเศษๆเครื่องดำค่ะตอนนี้ สูงประมาณ135ได้ ขอเบอร์โทรไว้นำนะคะ
090
090
618
618
92
9270ในหอยยุ่มทุ่งศรีอุดมเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ทุ่งศรีอุดมครับ ครับท้องแรกครับนี่
แม่สาวทองแรง
สมแล้ว
ท้องกับไผนี่ผสมหยัง
นี่เด้
ผสม KF31
บ่แม่นบ่แม่นเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
พิษใบได้เพิ่น
เดือนหนึ่งนี่
ผสมกาเลส
กาเลสแม่เคไอCY6เอายังล่ะ KM68 KM68 นี่ KM68
KF68 สูงขนาดค่ะ140กว่าได้
เดี๋ยวว่าบอลผ่านรอบครับกำลังสมในวันที่
วันที่16เดือนหนึ่ง
16เดือนหนึ่งนี่ครับ
ประมาณผ่านรอบเด้อค่ะ
บอลผ่านแม่นำผ่านละครับแม่น
ผสมกาเลส ห้องเท่าไรก่อ
ห้อง7 มื้อเอาแห้งห้อง47,000
47,000แล้วเบิ่งหนาเพิ่นกันนิดนึง แม่สาวท้องแรกเด้อค่ะนี่เพิ่งผสมบ่ทันผ่าน เครื่องดำค่ะตอนนี้เครื่องดำ แม่นี่ล่ะ แม่ลูกบ่ค่ะ
แม่ลูก
แม่ลูกเด้อค่ะในแม่ลูกห้องเท่าใดค่ะแม่ลูกเนี่ย
ห้อง75
75,000ลูกตัวแม่ค่ะลูกอายุเท่าใดนะคะ
ลูกบ้าน 6-7 เดือนนี่เขาเดือนที่
6-7 เดือนเด้อค่ะ แม่เครื่องดำค่ะ แต่ว่าลูกเครื่องออกแดงๆนิดนึงเนาะ
ครับ ไอ
แม่สูงค่ะ140ได้
ผ่านไปแล้วสองรอบตัวนี้
ผสม KF31
สม KF31
เบิ่ง KF31 ค่ะ
ครับ
ผ่านสองรอบแล้ว รับประกันทองเลยมันบ่เนี่ย
ครับตรวจได้
ตรวจได้แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจเด้อค่ะ
แต่ว่าพ่อในตรวจ
แต่ว่าผ่านสองรอบแล้ว
ซื้อขายกันตรวจได้ครับ
ถ้าซื้อขายกันตรวจได้เด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะในแต่ละตัว
ตัวนี้มีติ่งนิดๆนะน้อยเดียวนะ
อยู่นมมันบ่
อยู่นมมัน
อ๋อ มีติ่งอยู่นมนิดนึงเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
080
080
197
197
0771
0771ป้าแว่นบ้านปะกาว
ฟ้าแว่นฟ้าเก้า
ขอบคุณค่ะ บดเลย
โบด
ห้องเท่าไดคะเนี่ย
ห้อง45
45,000เครื่องดำ สูงเท่าไดคะเนี่ย
สูง140บวก
สูง140บวก แม่สาว
ครับ ผสมแล้ว
ผสมหยังไว้คะเนี่ย
ผสม SK 520
SK520 มีใบมีหลอด
ครับ
เบิ่งหนาเพิ่นกันค่ะ
ถือมาอ้างดอก
หนามันคือสิรับนี่นะ
งอน
มันง่วง
ส่งนี่งัวหู
หูจะคว่ำเชื่อง
เชื่อง นมซีบ่มีตำหนิ
นมสีเต่าว่ามีตำหนิเด้อค่ะ 45,000
ห้อง45,000
45,000แม่ได้อีกค่ะบัน
แม่แดง
แม่สาวคือกัน
แม่สาว
แม่สาวจักปีค่ะ แม่สาวเนี่ย
ปีกว่าห้อง42,000
42,000สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
138บวก
138บวกเครื่องดำแล้วค่ะ หางยาวอยู่ค่ะ เครื่องดำ 42,000บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บ่มีตำหนิ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้
ตัวที่สามเพิ่นเด้อค่ะ
แยกลูกครับแม่ผสมแล้ว
แยกลูกแม่ผสมแล้ว แม่เคยให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะ
สองตัวครับ
สองโต ตัวที่สามในท้อง
แม่น
ท้องได้จักเดือนแล้วค่ะเนี่ย
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าผสมยังมากค่ะ
ผสม ปีศาจแดง
ปีศาจแดงมีใบมีหลอด
ครับ
เครื่องดำค่ะ หางยาวยาวหางลามค่ะนะ สูงเท่าใดคะเนี่ย
สูง140ที่ดอกครับ
สูง140
ประมาณเอานะ
มีตำหนิยังบ่คัน
มีจุดน้อยหนึ่งทายเขาเบิ่งนะ
อ๋อ
มีติ่งน้อยหนึ่ง
มีติ่งน้อยหนึงอยู่นมค่ะ
ครับ หม่องอื่นบ่มีตำหนิมีเท่านั้นล่ะ
หม่องอื่นบ่มีตำหนิเด้อค่ะ มีแค่นั้น ห้องเท่าใดก่อ
ห้อง48,000
48,000ขอเบอร์โทรไว้นำนะคะ
081
081
390
390
8763
ฮะเว้าผิด
390
เอาไหม081 093
จำพ่อเขาบ่โทรมาจักเทื่อ
อุ้ยเอาไหมเด้อเอาไหม
081 0 3 390
เอ้า
0
763
เอาไหม 081 390 8763ขอบคุณค่ะ แม่สาว
แม่สาว10 เดือนครับ ลูก CY 096ครับ
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดเด้อค่ะเพิ่นมีใบมีหลอดให้เบิ่ง ลูก CY 096
ครับหัว10 เดือนครับ
งวด10 เดือน ห้องเท่าใดคะนี่
65,000
65,000เครื่องดำค่ะ
ซีครับประกัน
นุ่มสีเต่ารับประกันบ่มีตำหนิสูงเท่าใดนี่ค่ะ
125ครับ
สูง125
125บวก
125บวก รับประกันบ่มีตำหนิ
ครับผมรับประกันทุกอย่าง
เบิดแล้วเหลือตัวเดียว
ครับ
ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
099 099
099
09
09
7193
7193ในหอยหยังค่ะ
โอบอดี้ครับ
โอ้บอดี้
ครับตะการพืชผล
ตะการพืชผลขอบคุณค่ะ แม่ลูกห้องเท่าใดค่ะ
45,000ครับ
45,000แม่ลูกมาจากโตเหรอคะเนี่ย
ตัวแรกครับงัวลูกแรก
หัวลูกแรกเครื่องดำนะคะสูงประมาณ120นิดๆนี่แหละ ถึงบ่
ร้อยเท่า 125 26อยู่
125 26เด้อค่ะเพิ่นนะลูกกะโตแม่ มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
ไม่มีตำหนิหยังครับ
มีมาโคมเดียวบ่ค่ะ
นี่ครับ
แต่เบิ่งโคมที่สองเพิ่นนะคะ โอ้บ่แม่นโคมที่สอง
ตัวนี้นี่แม่สาวสมแล้ว2 เดือน
แม่สาวผสมแล้ว2 เดือน
ราคา 29,500
29,500ผสมโตมากบ่ค่ะ
ผสมเทียมมากครับ
ผสมหยัง
ผสม KF68 ครับ
มีใบมีหลอด
มีครับ
มีใบมีหลอดด้วยค่ะ KF68
ฮะผสมวันที่ 22 พฤศจิกายน
KF68 นี่กะเล็ดนะบ่
แม่น
เครื่องดำด้วยค่ะนี่
พอดีบ่บ่วงไหม
ตัวใดอีกค่ะบัด
ตัวนี้ครับ
ห้องเท่าใดค่ะแม่นี่
31,000
โอ้ย
31,000
สีมุมสูง103สูง 138
สูง138สีมุมมุมให้ลูกมาจากโตละค่ะเนี่ย
ลูกมาสามตัวครับ
สามโตเครื่องดำเด้อค่ะทองไหมย่าง
สมวันที่9 มกราครับ สมน้ำผมเอง
ผสมโต
สม KF31 ครับ
KF31มีใบมีหลอดคือกัน
มีครับ วันที่9 มกรา
เออมันที่9 มกราเด้อค่ะนะขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
062
062
084
084
3747
3747
ครับ
อบต.ไหมมันข้ามอุดมขอบคุณค่ะแม่ลูกห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
แม่ลูกห้อง70,000ครับ
70,000แม่ให้ลูกจักโตละค่ะเนี่ย
แม่ให้ลูกมาแล้ว4 โตครับ
แม่ให้ลูกมาแล้ว4 โตตัวนี้เป็นตัวที่สี่บ่
ตัวนี้ตัวที่4นี่ครับอยู่ในท้องนี่ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นตัวที่สาม
ครับ
ในท้องตัวที่สี่ผสมยังไงคะเนี่ย
ผสมโตครับ
ผสมโตท้องในจักเดือนละค่ะ
ในที่เข้า5 เดือนแล้วครับ
แม่เครื่องพาเด้อค่ะแต่ว่าลูกเครื่องดำ
ครับ
ลูกเพิ่นอายุเท่าใดนี่
ลูก สิชนปีนี่แหละครับ
อ๋อขายแยกบ่ค่ะนี่
แยกอยู่ครับ
แยกลูกเท่าใด
42,000ครับ
แม่ล่ะค่ะ
แม่กะ333ครับ
33,000เด้อค่ะ
ครับ
แม่ให้ลูกงามเนาะ
ครับ
แม่ให้ลูกงามงามค่ะลูกเป็นลูกของไผนั่น
กับพ่อลูกครับพ่อใหญ่แล้วเสียครับ
อ๋อ บ่ฮู้ว่าเป็นลูกไผแต่ว่าแดงดีขนาดค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
099ครับ
099
342
342
3578
3578
ครับ
แม่หอยยังคะเนี่ย
ในหอยเจมครับ
ขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดคะเนี่ย
ห้อง40,000
40,000ถ้วนแม่ให้ลูกมาจากโตละค่ะ
ลูกสองตัวเลยเหรอ
ตัวนี้ตัวที่สองบ่ลูกตัวผู้เด้อค่ะลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย
ลูกประมาณ9 เดือนนี่ล่ะ
9 เดือนนะคะ ขายแยกบ่ค่ะนี่ลูก9 เดือนเหรอแยกลูกเท่าใดค่ะ
แยกลูกก็ตัวละ8,000 18,000
แยกลูกตัวละ18,000 8 2 16มันก็36,000ได้บาทบ่ถึง40,000เลย
วันนั้นว่าห้อง
ห้องไว้40,000ถ้าย่ำขายแยกตัวละ18,000เป็น36,000พยายามขายร่วมกัน38,000ก็ขายอยู่ ห้องไว้ซื้อๆ40,000ค่ะเพิ่นว่า แม่เครื่องดำเด้อค่ะนะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
098
098
637
637
433
4337พ่อหยังค่ะเนี่ย
พ่อใหญ่หลอน
พ่อใหญ่หลอน ขอบคุณค่ะแม่สาวน้อยจักปีค่ะเนี่ย
ตอกให้มันสามเข็มไว้
แม่สาว 2ปีบ่ถึง2 ปีบ่ไหนดอกนะ
ห้องเท่าใดคะ
40,000กว่าล่ะ46,000
46,000บ่ได้ผสมแม่นบ่ค่ะ
บ่ล่ะบ่
สูงเด้อค่ะ140ได้เครื่องดำ46,000มีตัวเดียว บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บ่ล่ะบ่
นอกจากไล่ๆนี่
โอ้ยมันแพงน้ำลายได้น่ะกล้วยด่างบ่ด่างมันแพงซุมื้อนี้งัวด่างกับสิแพงกันซะเนาะ
ไม่ด่างมันแพงค่ะพ่อนะงัวด่างกับสิแพงคือกัน
แม่มันสิขายให้อยู่
ด่างบ่
ลูกมันจะเอาไว้ดัง
ลูกด่างบ่
ลูกว่าดังแต่ว่าลูกว่าขายสิขายแต่แม่มัน
ว่าอยู่แถวเด้อ
ไปเบิ่งรอด
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
093
093
489
489
8225
8225พ่อใหญ่หยังก็ค่ะ
อาดล่ะ
พ่อใหญ่อาดขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะตัวผู้นี่
ห้อง30,000ครับ
31,000จักปี
ว่าก็ท่านพ่อปีอยู่ครับเปียดเดียน
งวด11 เดือนแล้วค่ะสูงร้อยเท่าได
130บวก
130บวกได้เด้อค่ะ 31,000ตัวที่สองล่ะค่ะ
ห้อง47,000ครับ
47,000วู้จักปีตัวนี้
ตัวนี้ว่าน้องหนึ่งครับ2 ปีกว่าก็ตั้งในเจ้า
เพิ่นมีน้องมาแล้วตัวหนึ่ง47,000สูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
150บวกครับ
150 บวกนะ
140 บวกอยู่หรอก
140บวกเด้อค่ะ
เนี่ย
สูงใหญ่ขนาด มีแม่จักโตค่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งแม่ลูกเด้อค่ะ แม่ลูกห้องเท่าใดคะนั้น
34,500
34,500แม่ให้ลูกมาจักโตเหรอคะ
สองตัวครับ
ลูกสองโตลูกตัวนั้นตัวที่สองบ่
ครับตัวที่สองครับ
ลูกจักเดือนนะคะ
4 เดือนครับ
แม่สูงประมาณ125ได้ ลูกตัวแม่เด้อค่ะ ลูก4 เดือน
34,500
แม่เครื่องดำเด้อค่ะลูกกับเครื่องดำ เบิดแล้วบ่ค่ะ
แม่เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
092
092
726
726
6944ครับ
6944
ครับน้องก็ยิงกันนะ
ห้องพ่ออิงนะคะขอบคุณค่ะแม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้อง45
45,000
แม่นผสมน่ะได้เดือนหนึ่ง
แม่ผสมยังมากค่ะ
สมโตนี่
ผสมโตได้เดือนหนึงแล้วแม่เครื่องดำค่ะ ลูกตัวผู้จักได้จักเดือน
ใกล้3 เดือน
ใกล้จะ3 เดือนแล้วเด้อค่ะแม่สูงประมาณ135ได้ค่ะมีมาคมเดียวบ่ค่ะ
เนื้อตัวหนึ่ง มันไม่ม่านม่านใน7 เดือน
เพิ่นท้องเด้อค่ะเนี่ยท้องได้7 เดือนแล้วเครื่องดำค่ะผสมยังมากค่ะ
สมโตคือกัน
ผสมโตสูงประมาณ125บวกนี่ละ แต่ละโตมีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีแต่เขามันดีนะเขามันงอลงละ
อ๋อมีแค่เขามันงอลงแล้วค่ะเนี่ย อ้าวเหี่ยวสับ เดี๋ยวพามาเบิ่งหน้าเพิ่น
บ่
มีตำหนิหม่องเขาเพิ่นนี่ล่ะค่ะเนี่ย
บ่แม่นแบบนี้มื้อนี้
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
064
064
854
854
7322
7322พ่อหยังก็ค่ะ
ประตูน
ประตูนมาแต่ไสนี่ค่ะ
มันโคกน้อย
มันโคกน้อยขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าไดคะเนี่ย
ห้อง54,000ค่ะ
54,000แม่เพิ่นให้ลูกมาจากตัวเหรอคะ
ประมาณสองโตวค่ะ ตัวนี้ตัวที่สาม
ประมาณสองตัวตัวนี้ตัวที่สามลูกตัวผู้ลูกจักเดือนเนี่ยค่ะ
อยู่ประมาณ3 เดือนค่ะ
ประมาณ3 เดือนแม่ผสมไหมยัง
ยังอยู่ค่ะ
ยังเลยค่ะแม่เครื่องดำค่ะแม่สูงประมาณ 115บวกเด้อค่ะ
145
มีตำหนิหยังบ่คะนี่
ตำนี้บ่มีค่ะ
มีนุ่มเป็นติ่งอยู่นิดนึง
อ๋อแม่นค่ะน้อยเดียว
น้อยหนึ่งเด้อค่ะ
น้อยเดียวค่ะ
เบื้องหน้าเพิ่นนะคะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
เบอร์โทรค่ะ 061
061
131
131
5092
5092
จ้ะในหอยจันทร์
ให้หอยจันทร์เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวนี้แม่แยกลูก
แมน
ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
26,500
26,500ห้องไม่ยั่ง
ย่างครับ
เพิ่นให้ลูกจังโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกตัวแรกครับลูกตัวเดียว
ลูกตัวแรกแล้วก็แยกไปแล้ว
ครับ
ม้อนผสมไหมบอก
ย่างครับ
แม่เครื่องดำเลยค่ะ สูงประมาณ135ได้ แม่นี่ราคาเนี่ย
แม่นี่43,000ครับ
43,000
ท้อง7 เดือนใกล้จะออกแล้วครับนุ่มไข่แล้ว
ท้องยังมา
สมโตครับ
ผสมโตมาแล้วค่ะ สูงประมาณ140ได้ค่ะ
นุ่มไข่เลย
นุ่มไข่เหรอค่ะ เครื่องแดงด้วยค่ะแม่นี่ใกล้จะคลอดแล้วค่ะนี่40,000เท่าไหร่ก่อน
43,000ครับ
43,000
ครับนุ่มไข่ท้ายนมเนี่ยมันจะออกนะครับ
นุ่มไข่เหรอค่ะพนาทายนุ่มมันเนี่ยขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
094
094
727
727
0187ครับ
0187 พ่ออิงทุงสีด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ แม่ห่างค่ะพวกเราตัวนี้ สีดำนี่ ห้องเท่าไดค่ะ
26,000
26,000สูงประมาณ132 33ได้ค่ะ เคยให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
ต้นแรกไง
ลูกตัวแรกเด้อค่ะ เครื่องดำหางยาวขนาดค่ะ 26,000
26,000
ตัวที่สองนี่แหละค่ะ โอ้เดี๋ยว มันทองไหมยัง
ไม่กำลังสมพันธุ์
เพิ่งสมพันธุ์รอบ ผสมโตบ่ค่ะ
สมโต
เพิ่งสมพันธุ์ในรอบแรกเด้อค่ะเนี่ยต้องทาเบิ่งรอบสองห้องเท่าไดค่ะตัวนี้
38
38,000ให้ลูกมาจากโตเหรอค่ะเนี่ย
ลูกตัวที่สองค่าทองนี่ละ
ลูกตัวที่สองค่าทองผสมยังมา
พอเหมือนกันนั่นล่ะ
ผสมโตคือกันท้องได้จักเดือนเหรอค่ะ
ไม่มัน3 เดือนเลย
3 เดือนเครื่องดำเด้อค่ะแม่นี่สูงประมาณ135ได้ค่ะเกือบ35 36ได้ ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
0 0 9 4
094
3
3
2 0 2 0
2020
04
04
พ่อใหญ่สั้น
พ่อใหญ่สัน
บ้านโนนกลาง
บ้านโนนกลาง ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้กับซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ จังไดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเผยพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ